สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราเราจะพูดถึงการใช้ AngularJS เพื่อจะ ในภายหลังจะเอาไปใช้ร่วมกับ Django ในครั้งนี้เราจะพูดเฉพาะ ซอฟต์แวร์หรือว่าหรือว่าโค้ดที่พัฒนาขึ้น แล้วก็รันภายในเบราว์เซอร์โดยใช้ Chrome เป็นหลัก รายละเอียดเกี่ยวกับ AngularJS เราสามารถวิ่งเข้าไปหาที่ Wikipedia หรือว่าเว็บไซต์ของ Angular เองได้ โดยถ้าเราเราดูคร่าวๆ Angular เนี่ยเป็นโดยเริ่มแรกเนี่ยเป็น เป็นซอฟต์แวร์ที่หวังว่าจะ ให้ช่วยช่วยบริษัทลักษณะ Enterprise ในการ ผลิตซอฟต์แวร์เว็บแอปหรือว่าอะไรที่คล้ายๆกับเว็บแอปพลิเคชันระดับองค์กรใช้ แต่ปรากฏว่าบริษัทที่ชื่อ Blatek ซึ่งซึ่งเป็นเป็นคนก่อตั้งเจ้า AngularJS เนี่ยไปพูดง่ายคือไปไม่รอดเขาก็เลยปล่อย source code ให้เป็น Open Source แล้วก็ มีคนมาสนับสนุนมี community เกิดขึ้น แล้วก็ภายหลัง Google ก็มา maintain ให้ ซึ่งก็ นั่นนั่นคือ AngularJS ในเวอร์ชันแรก แล้วก็ ในในผมเชื่อว่าไม่ไม่เกินสิ้นปีนี้ Angular สอง ซึ่งค่อนข้างต่างจาก Angular หนึ่ง โดยชัดเจนเลย วิธีการ ทำงานวิธีการ booting ของเขาทุกอย่างแทบจะแทบจะต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ไม่เป็นไร เราจะเรียน AngularJS หนึ่ง ก่อน แล้วก็อีกไม่นานก็คงต้องเรียน เจ เอส สอง ที่เราจะต้องทำแรก ๆ ก็คือเดี๋ยวเราเราอาจจะต้องอไปดูที่ เอช ที เอ็ม แอล code ง่ายๆก่อน แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันอาจจะต้องเตรียมความพร้อมว่าเออเดี๋ยวเราจะต้องใช้เจ้า Angular JS ซึ่งเราสามารถโหลดได้จากโดยการคุณอาจจะคลิกไปที่ ถ้าผม zoom in เข้าไป เราก็จะเห็นว่าโอเค มันจะมี สอง แบบก็คือ แบบที่เราเราโหลดมาเป็น ผมขออนุญาตขยาย โหลดเป็น min file min file นี่ก็คือ เราเราจะได้ตัว ตัว ไฟล์ขนาดเล็ก ซึ่ง ถ้าถ้าเรามองไปข้างในมันจะอ่านโค้ดของ เจ เอส ไม่ออก แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ก็เราเราอาจจะไม่ต้องใช้เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า ตัว ตัวที่เป็น development ก็คือใช้ใช้ตัวที่เขาทำให้ไฟล์ขนาดเป็นขนาดเล็กมาแล้วเลยก็ได้ หรือว่าอีกวิธีคือคุณก็ copy เจ้า ยู อาร์ แอล ที่โพสต์ไป นะแน่นอนไปไปไปที่ Google Google เอ พี ไอ เอส ดอท คอม อ่าซึ่งซึ่งผมโหลดเจ้าหมอนี่ไว้แล้ว แล้วก็เซฟไว้ในอ่าคุณอาจจะ copy แล้วก็ ผมลองเดี๋ยวผมลองเตรียมอันนี้ก่อน อ่าแล้วก็ โหลดเจ้าหมอนี่มา อ่าฮะโอเคแล้วเราก็เซฟไว้ใน อ่า เซฟไว้ใน เอ่อผมไว้ในไหนนะใน GitHub Python โอเค ใน Django แล้วก็ อ่ะผมเซฟผมเซฟตัว angular dot min dot js ไว้ที่โฟลเดอร์ที่ผมต้องการแล้วก็คือไว้ในโฟลเดอร์นี้ ต่อมาก็คือ เราเราสามารถ อ่าเราสามารถ ใช้เจ้า Angular นี้ได้ภายหลัง แต่ก่อนก่อนอื่นเลยที่ที่ก่อนที่เราจะพูดถึง Angular เรามาดู เอช ที เอ็ม แอล ง่ายๆอันนี้ก่อน ซึ่งถ้าผมเปิดเจ้า เอช ที เอ็ม แอล อันนี้โดยใช้เบราว์เซอร์ผมก็จะได้ Hello World มา ส่วนประกอบหลักของเจ้านี้ก็มีแน่นอนมี header ซึ่งเป็น title ใช้ charset เป็น ยู ที เอฟ แปด แล้วก็ เรามี div อันหนึ่งเป็นเป็น ส่วนหนึ่งของ เอช ที เอ็ม แอล tag ซึ่ง มี header หนึ่งที่พิมพ์ว่า hello world ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเราก็แค่สมมติผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เนื่องจากเราใช้ ยู ที เอฟ แปด บิตแล้วเราก็สามารถใช้ภาษาไทยได้เลยเช่นสงกรานต์ วันนี้เป็นวันสงกรานต์พอดี วันสงกรานต์ ผมเซฟ ผมก็จะได้อะไรหน้าตาแบบนี้ซึ่งซึ่งอ่าโอ้ผมผมผมพิมพ์ผิดอ่าผมต้องมีนอนหนู ซึ่งเรา เดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือทุกอย่างตรงไปตรงมา ในขั้นต่อมาผมผมจะ ผมจะใช้ Angular ในการ การ display โดยที่ เดี๋ยวผมก็เซฟโค้ดนี้ก่อน ผมเซฟ ผมเซฟโค้ดนี้เป็น โทษที S โอเคผมเซฟเป็น index two ซึ่ง ในที่นี้ที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องโหลดตัว AngularJS ซึ่งแน่นอนว่าอยู่ใน โฟลเดอร์เราแต่ว่า หรือเราอาจจะถ้าเกิดเราเราอยากทำให้มันไม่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 ซับซ้อนมากเราก็ บอกว่าโอเคมันมาจากตัว ยู อาร์ แอล ที่ผมได้เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีอีกสองส่วนที่ที่สำคัญที่จะต้องมีก็คือ เดี๋ยวมันจะเนื่องจาก Angular เนี่ยเขาเขาทำงานโดยที่เดี๋ยวเราจะมี view view อยู่ใน เอช ที เอ็ม แอล tag ธรรมดาส่วนผมผมเขียน view ตรงนี้ไว้ก่อนอะไรครับแล้วผมก็จะมี ส่วนที่เป็น script ซึ่ง script ก็จะ ประกอบไปด้วย โมเดลแล้วก็ control ที่ script ในนี้เราเราจะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างแอปขึ้นมาอันหนึ่งซึ่งในในหน้าหนึ่งหน้าเราอาจจะมีแอปได้หลายแอปแล้วก็โดยโครงสร้างหลักๆมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือเรามีเรามีเจ้าเจ้า variable อันหนึ่งซึ่งเป็นเป็น Angular object โอเคเป็น JavaScript object ซึ่งสร้างมาโดยโมดูลของ Angular แล้วก็ในที่นี้เขาเขามีเขาบอกชัดเจนว่าโอเคพารามิเตอร์แรกที่ที่เราที่เราใส่เข้าไปใน Angular module ก็คือเป็นชื่อของแอป application name ที่อยู่ในเบราว์เซอร์นะ แล้วก็อันนั้นคือนั่นคือที่ที่เราต้องใส่เข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นตอนที่เราจะ initialize ตัวตัวตัวแอป variable app ให้เราใส่คำว่า control แล้วก็ใส่ชื่อของ control name อย่าลืมว่าหนึ่งแอปอาจจะมีได้หลาย control ตอนตอนนี้มันจะซับซ้อนหนึ่งค่อยๆค่อยๆตามนะครับก็คือในหนึ่งในหนึ่งหน้าเว็บเบราว์เซอร์จะมีแอปพลิเคชันได้หลายอัน และในหนึ่งแอปพลิเคชันหลายอัน อาจจะมีได้หลาย control เหมือนกัน โอเคอันนั้นคือนั่นคืออสิ่งที่เรากำลังจะเจอ แล้วก็ในใน control แต่ละอันจะมี variable ที่ชื่อว่า scope ซึ่งใน scope เนี่ยเดี๋ยวเราจะมันมันจะมีการเป็นคล้ายๆกับ local scope global scope ในภาษา C ที่เราเคยเรียนก็คือสมมุติถ้าถ้าเกิดเราอยู่ในแท็กของ เอช ที เอ็ม แอล อันหนึ่งซึ่งประกาศไปแล้วว่ามันมันถูก bind ไว้กับ controller อันหนึ่งสมมติว่าผมผมไป bind ผมสร้างแท็กขึ้นมาหนึ่งอันแล้วผมไป bind ให้กับ application my app แล้วก็ตัว microcontroller เอ้ยตัวเดียว my micro โอเคผมผมติดกับ microcontroller อ่าผมผม bind my application กับ my control my control อันนี้อ่าสิ่งที่อยู่ในแท็กของ เอช ที เอ็ม แอล นั้นจะเป็นอ่า variable ที่อยู่ภายใน scope เดียวกับที่ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้คืออยู่ภายใต้ scope ของอ่า controller เราเราลองดูกันว่า อย่างเช่นถ้าเกิดผมสร้าง ผมสร้างอ่าผมประกาศให้เจ้าอ่า div อันนี้เป็นอ่าเป็น ng app เท่ากับโอเคผมชอบใช้ app โอเคอ่าตอนนี้ไอ้เจ้าอ่า division อันนี้ก็กลายเป็นอ่าเป็นส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชัน My App ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราอาจจะบอกอีกได้ว่า ng ขีดอ่า controller อ่าบอกเลยว่า โอเค เราจะใช้ controller ที่ controller ที่ชื่อว่า my control เอ่อโทษทีผมต้องใช้ตัวเล็ก my c t อ่ะ อันนี้สองสองส่วนนี้ก็จะ bind เข้าด้วยกัน คือเรามีส่วนของที่เป็น ที่เป็น view ก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็น control แล้วก็ตัวที่เป็น model โอเค ผมลืมบอกไปว่า คอนเซปต์ของ Angular จะจะเป็นแบบ model view control model ก็คือส่วนที่เก็บข้อมูล view ก็คือส่วนที่ ส่วนที่จะใช้ในการ display เป็นกราฟิกให้เราเห็น แล้วก็ control หรือว่า controller ทำหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมของ ยู ไอ หรือว่า ยู เอ็กซ์ ที่เราที่เรากำลังจะทำอยู่ ทีนี้เราจะเห็นว่าส่วนนี้ควบคุมการการ display กราฟิกหรือเป็นส่วน view นั่นเอง แล้วก็ส่วนที่เป็นควบคุมพฤติกรรมทั้งหมดของ ของ user interface อันนี้อยู่ในอยู่ในบล็อกเล็กๆนี้อยู่ที่ระหว่างบรรทัดที่ สิบหกถึงสิบแปด แล้วก็ Data ที่อยู่ข้างในถูกห่อไว้ด้วย object ที่ชื่อว่า scope ทุกครั้งที่ผมที่ผมพิมพ์คำว่า name ลงไปในนี้ แต่ว่าในใน Angular จะแปลกนิดนึงคือ ถ้าเราใช้ double q double curly bracket ลักษณะนี้ เป็นการอ้างอิงถึง variable แต่ว่าเรารู้ว่า โอ้ไอ้เจ้า variable name เนี่ย มันอยู่ในมันอยู่ใน my control ซึ่ง my control เนี่ย เขาบอกชัดเจนว่าเอ้ย my control เนี่ยใช้ scope ที่ชื่อว่า scope ด้านล่างนี้ ดังนั้นเวลาผมพูดถึง name ตรงนี้เขาก็จะไปอิงถึง name ด้านล่างนี้ ก็คือสองสองอันนี้เชื่อมต่อกัน โดยโดยที่เราไม่ต้องไปทำ binding เหมือนใน jQuery หรือว่าภาษาอื่น โอเคนั่นนั่นคือข้อดี แล้วข้อดีมากกว่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโชว์ให้เห็นคือมันเป็น two way binding คือเราเราสามารถใช้ JavaScript control view แล้วก็การเปลี่ยน view หรือว่าส่วนส่วนต่างๆของ ยู ไอ ทำให้ object ที่อยู่ใน JavaScript เปลี่ยนแปลงได้ด้วยเป็นลักษณะ two way binding นั่นคือความมหัศจรรย์ของ Angular ซึ่งทำให้โค้ดเราสั้นลงเหลือ เพียงไม่กี่บรรทัดได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเจ้านี่ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมลอง ที่ผมทำคือผมใช้ ผมใช้ JavaScript ไปเปลี่ยนเจ้า variable name ที่อยู่ใน ที่อยู่ใน เอช ที เอ็ม แอล tag ด้านบน เดี๋ยวผมลอง ลอง โอเค เราจะเห็นว่าโอเค JavaScript สามารถเปลี่ยนเจ้า tag name ด้านบนได้ละ ขั้นต่อมาผมอาจจะบอกว่าโอ้ user อาจจะต้องการกรอกข้อมูลเข้าไปใน ในใน text box ของเรา แล้วเราอยากให้มันเปลี่ยนแบบทันทีทันใด วิธีทำง่ายมาก เราแค่ ใส่ text box เข้าไปอันหนึ่ง แล้วบอกว่าโอ้ต่อไปนี้ผมจะเรียกมันว่าไอ้เจ้า text box อันนี้นะ เราจะเรียกมันว่า ng model ซึ่ง model มันก็คือ data ที่เราเก็บไว้ แล้ว model ที่ว่าไปเก็บที่ variable ไหนล่ะ variable ที่ชื่อว่า name แล้ว name อยู่ในไหนล่ะ name อยู่ใน my control ซึ่งควบคุมด้วย scope อยู่ด้านล่างนี่เอง อ่ะถ้าเกิดผมทำลักษณะนี้ ผมก็จะได้เป็นอ่ะผมลองเซฟนี้แล้วก็ลองปุ๊บ ผมทำอะไรไป ผม โอเคผมผมเซฟเป็นสองแล้วผมก็ refresh อ่ะผมได้แบบนี้แล้วผมลองลองเปลี่ยนชื่อนิดหนึ่งผมอ่าอาจจะใส่ชื่อใส่ชื่อผมเป็นภาษาไทยอ่า เราก็จะเห็นว่าโอเคนั่นนั่นคือเอ่ออ่าเป็น two way binding JavaScript สามารถเปลี่ยนเอ่อ appearance หรือว่าหน้าตาของเอ่อของ เอช ที เอ็ม แอล และในขณะเดียวกัน user สามารถใส่ข้อมูลแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนอ่าไปเปลี่ยนอ่า variable ที่อยู่ใน JavaScript แล้วก็ทำการ display แบบทันทีทันใดนั่นคือนั่นคือนั่นคือ Django เออไม่ใช่นี่คือสตินี่คือ Angular อ่าเดี๋ยวผมลองลองเปลี่ยนโอเคผมผมพิมพ์อะไรไหมอ่าโอเคคุณอาจจะเปลี่ยนลักษณะนี้ได้ในขั้นถัดมาที่ที่เราต้องพูดถึงนิดนึงคือเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเราไปอยู่ใน Django เราจะต้องเจอเจอ list กับ dictionary ที่ Python เขาส่งมาเดี๋ยวอาจจะต้องพูดถึงเรื่องเรื่องพวกนี้ก่อนที่จะข้ามไปใน step ถัดไปก่อนนั้นผมผมขอเซฟเจ้าหมอนี่ เซฟเป็นชื่อสามแล้วกันผมจะพูดถึงเรื่องเรื่อง list แหละใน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  JavaScript เนี่ยเรามี object ได้หลายประเภทประเภทหนึ่งก็คือเราอาจจะบอกว่าเขาเป็นผมสร้าง variable อันใหม่ขึ้นมาผมขออนุญาตลบลบแท็กด้านบนทิ้งไปก่อนเดี๋ยวอย่าลืมเตือนผมด้วยนะว่าว่ามันมันเป็นผมต้องใส่ข้างบนด้วยผมสร้าง variable อันใหม่ขึ้นมาชื่อว่า x แล้วเจ้า x เนี่ยมีเป็น list ของอะไรบางอย่าง syntax คล้ายๆ Python ก็คือคุณสามารถใส่เลขลงไปใส่ integer เนาะใส่ floating point หรือว่าใส่ hex อยู่ในที่เดียวกันเอ่อโดยโดยที่ไม่มีปัญหาเราเราสามารถรวมรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันได้แล้วผมก็สามารถไป display ด้านบนโดยโดยใช้ variable x โดยโดยที่อิงกับ scope อิงกับตัว my app กับ my control อ่าโทษทีผมต้องใส่ใส่ x ลงไปอ่ะแล้วผมลองลองอ่าเปิดใหม่คราวนี้เป็นสามแล้วโอเคผมก็จะได้อ่าผมได้ list ออกมาหรือว่าถ้าเกิดเราเราเราอยากให้ให้เขาเป็น control ถ้าผมอยากให้เขากลายเป็น dictionary เราก็สามารถใช้ dictionary ได้เลยเดี๋ยวผมขอ rename อันนี้นิดหนึ่งเพื่อเดี๋ยวผมจะอัปโหลดลงไป GitHub พวกเราจะได้ดูได้ถ้าเราจะใช้ Dictionary อ่าเราก็แค่สร้าง dictionary ขึ้นมา อย่างเช่นผมขออนุญาตเรียกเจ้าหมอนี่ตั้งชื่อใหม่ชื่อว่า my dictionary กัน my dict แล้วผมก็วิธีสร้าง dictionary ทำไงนะอ่าเราก็แค่สร้างอ่า curly bracket ขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็ห่อทุกอย่างเข้าไปข้างในอย่างเช่นผมอาจจะบอกว่า โอ้อ่าผมใส่ชื่ออ่าเป็นเป็นชื่อชื่อของผมชื่อชื่อของพนักงานแล้วก็เบอร์ต่อภายในของขององค์กรแล้วกันอย่างเช่นมีชื่อวสิทธิ์อ่าแล้วก็มีชื่อแล้วก็โทษทีเป็นเบอร์โทรอ่าเบอร์ออฟฟิศผมก็เบอร์สองสองสี่ผมใส่สองสองสี่เข้าไป แล้วผมก็อาจจะมีอีกสักสองสามคนใส่เข้าไปอย่างเช่นผมมีมีคนหนึ่งชื่ออิเล็ก แล้วก็โอเค แล้วก็ผมใส่ random number ให้ให้กับให้กับเบอร์โทรศัพท์เขา แล้วก็แน่นอนผมมีอีกสักหน่อยหนึ่งให้แอนดรูแล้วกันได้ random number เหมือนกัน โอเคอ่าผมเอาแค่นี้ก่อน แล้วผมก็ผมเซฟเจ้าหมอนี่ไปที่อ่า index สี่แล้วผมลองลอง render ดูอ้ออย่าอย่าเพิ่งเพราะว่าผมลืมผมลืม display my my dict นั่นคือไม่สิเอาอ่า something โอ้โอเค โอเค โทษทีขออภัยผมอ่าบางทีผมก็ลืมใส่ทำไมผมลืมใส่ตรงนี้ล่ะ อ่า โอเคลืมกด num lock โทษทีขออภัย อ่ะ นั่นคือ นั่นคือ dictionary ทีนี้ถ้าเกิดอ่าเราอยากจะให้อ่าในหลาย ๆ ครั้งเราเราได้ dictionary มาแล้วเราอยาก display ลงไปบนอ่าบน ยู ไอ ที่มันดูดี อย่างเช่นผมอยากได้ list ซึ่งอ่าอ่า list ประกอบไปด้วยประกอบไปด้วยอาอาจจะเป็นชื่อ แล้วก็อาจจะเป็น list ที่โชว์ทั้งชื่อแล้วก็ number อยู่ที่เดียวกัน หรือแม้กระทั่งสร้าง table ขึ้นมาแต่ที่นี่ผมผมขออนุญาตสร้างออกมาเป็น list แล้วกัน ผมก็ก็แค่ผมสร้าง list ขึ้นมาหนึ่งอันโดยใช้ เอช ที เอ็ม แอล tag ที่ชื่อว่า li ซึ่งย่อมาจาก list นั่นเอง แล้วบอกเขาไปว่าโอ้ต่อไปนี้ผมจะ repeat ตัวตัวแปรที่อยู่ข้างใน JavaScript object โดยใช้วิธีแบบนี้ เนื่องจากว่าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหมอเนี่ยเป็นเป็น dictionary วิธีการ repeat ของเขาก็จะ repeat เป็นในรูปแบบของ key value ลักษณะแบบนี้ ผมผมจะเดี๋ยวค่อยผมจะค่อยๆพิมพ์ให้ดูอ่ะอันนี้คือโทษทีอันนี้อาจจะต้องเป็น key value key value นี่เป็น tuple เนาะ in my dict อ่ะแล้วก็ซึ่งก็คือโอเคนั่นคือนั่นคือนั่นคือ tag ของ li หรือ list นั่นเอง แล้วก็ไว้ต้องปิด tag li ด้วย แล้วต่อมาใน tag นี้คุณสามารถเรียก key กับ value ได้โดยที่ผมอาจจะบอกว่า โอเค extension extension number for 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 key คือชื่อคนเนาะผมอาจจะต้องใช้วิธีการที่เจ้า Angular เขาแยก normal text กับ variable ก็คือเขาใช้ตัว double curly curly bracket ตัวนี้ แล้วก็นั่นคือนั่นคือเรียบร้อยถ้าเกิดผมรันเจ้าหมอนี่ผมควรจะเอ่อก็จะได้เจ้าหน้าตาแบบนี้ โอเค เห็นว่าเขาเขา iterate แล้วก็สร้างสร้าง element ที่อยู่ด้านในหรือหรือว่า list ที่อยู่ด้านในขึ้นมาโดยใช้ dictionary แล้วก็ iterate รอบ key กับ value ถ้าเกิดเราต้องการ look up สิ่งที่อยู่ด้านใน dictionary เราอาจจะบอกว่า โอเคสมมติผมอยากหาเบอร์ต่อผม ผมก็แค่ผมอาจจะบอกแค่ what's it extension is อ่ะแล้วผมก็บอกว่ามันคือ mydict แล้วก็ใส่ look up เข้าไป ใส่ key เข้าไป ซึ่ง key ก็คือชื่อนั่นเองอ่ะคุณ save แล้วก็ refresh คุณก็จะได้ด้านล่างเป็นเบอร์สองสองสี่นั่นคือนั่นคือวิธีการใช้ dictionary ส่วนถ้าเกิดเราเราอยากทำลักษณะนี้กับอ่ากับเจ้า list ซึ่งง่ายง่ายมากก็เราก็แค่ ถ้าผมย้อนกลับไปอีกอันหนึ่งผมก็แค่ ถ้าผมจะ repeat เขาผมก็แค่อาจจะใส่ list หรือว่าใส่เอ้าเราจะใส่ใส่ list แล้วกันไงล่ะ li เนาะแล้วก็เราก็ใส่ keyword ng ขีด repeat โทษที repeat เท่ากับเราใส่ i แล้วกัน i in x อ่ะ iterator ของ i in x แล้วก็ slash li ปิดแท็กนิดนึงแล้วก็สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือสิ่งที่เราต้องการ display ซ้ำๆนั่นเอง อาจจะบอกว่า element ผมผมบอก element แล้วกัน Element is แล้วผมก็พิมพ์ i เข้าไป นั่นคือนั่นคือ เรา refresh อันนี้แล้วไปเปิด ไฟล์อันที่สามเราก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็คือ list list ของเราตอนแรกที่เราใส่เข้าไป นั่นคือนั่นคือ Angular ง่ายมาก อ่ะ เราเราเราค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ใน ในวิดีโอถัดไปผมจะใช้ ความรู้ในในวิดีโอนี้ในการ เชื่อมต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์ที่ควบคุมด้วย Django แล้วก็ Front End ที่ทำด้วย Angular โอเค ขอบคุณมากครับ